เดินสายกับแสงทองฟินแลนด์
ม่วนค่ะ
เคยปกตินะเคยเป็นออกเดินสายแบบนี้ไหม
ยังไม่เคยค่ะ เป็นเทื่อแรกค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุย ชาแนล นะคะ ไป
จูงกันมาเนี่ยจูงกันมาเนี่ยจะได้ไหมอ่ะ จูงกันมัน อันเจ้าว่าผู้ใดสิรอดพี่น้อง
ฉันอะเป็นแบบนี้
เจ้าว่าผู้ใดสิรอดพี่น้อง
เป็นไรหรอ
กันจูงกัน แต่ยังว่าสิส่วนกันขึ้นเวทีแบบนี้ล่ะ ขึ้นไปเตยย่างแบบนี้เลย
ก็รอดทั้งคู่ไง
ก็เราสวยทั้งคู่พรุ่งนี้ขึ้นมา ขึ้นเตย
จะไปจะจูงไว้หรือยังวะ
ใครจะเอาใคร
เนี่ยนั่งนอกไม่ดีหรอ นั่งนี้วะ
นั่งไหน นั่งโต๊ะนี้ก็ได้ เอาต่อกัน
จะไปจูงไปสนอกได้มั้ง
คอยจูงกันมากจะว่าไพ่สีจูงไพ่ <laughs> วันนี้นะคะ เรามาแวะกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเก่าร้านเดิมนะคะ มื้อนี้บอแมนเซเว่นเด้อพี่น้องเซเว่นอยู่นะเซเว่นอยู่แต่ว่าเข้ามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้คือไม่ได้ถ่ายนานแล้วมื้อวานนี่ค่ะไข่พี่น้องเลยบ่ได้ถ่ายนะคะ วันนี้มาถ่ายให้ดูนะหนูมานั่งนี่สิ อ๋อ เดี๋ยวพาไปดูเด็กๆนะคะ
อยากว่าเมาอยู่
เอาแค่ลูกชิ้น เอาแต่ลูกชิ้น
มาแต่
เอาแม่นั่งสวยขึ้นได้นั่งบริโภคใส่
ฉันจะหายแล้วจ้ะ
แต่ว่านางไม่ได้ออกไปไหนจากบ้านเลยขาวขึ้นเลยไม่ร้อน
ไม่แม่รู้แล้วว่าทำไมถึงนั่งโต๊ะนี้ เพราะมีไฟข้างบน
เอ๊ะที่หนึ่ง
ถ้าหนูสองคนไม่นั่งโต๊ะนี้ก็คือ
แม่กีฟูแล้วน่ะเห็นหน้าพวกผมน่ะ
ค่ะผู้ใดสิอยากเธอยะลอน
ฟูแล้วนะ
ผู้ใดสิอยากเธอยะลอน ถามก่อนว่านอนบ้านไหมเมื่อคืน
เออนอนบ้านป่ะ
ทั้งสองนั่นแหละ
เอา
จ้าพี่น้อง อันนี้คนหล่อ
มี
จ้า
มันมีเจียวไงบ่
ทั้งสามคนเนี่ยมีคนเดียวหล่อ
จ้า
เป็นความตาย
อร่อยไหมพี่
ตายปะ
หนูถามคนหนึ่งบอกคนหนึ่งบอกคนละอย่างเลยก็เลยบ่สั่งเลย
อันนี้หล่อไหม พี่เนอร์หล่อไหม
รอจ้ะ
ฮะ
รอรอ รอ
พี่แชมป์ล่ะ
ไม่หล่อเท่าไหร่หรอก
ไม่หล่อเท่าไหร่แสดงว่าฉันยังหล่ออยู่
พี่เอล่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวถามเขาเดี๋ยวว่ามีแต่
พี่เต้ยล่ะ อะไรนะ
หนูไม่รู้
พี่เต้ยหล่อไหม ทำไมต้องไม่รู้ด้วยมีหล่อกับไม่หล่อ
กรอบสีดำ
ก็หล่อธรรมดา
หล่อธรรมดา
มี
อะไรแม่
เกิดมาอย่างว่า
เฮ้ยป่าอยู่ดังมึงคือจางมา
แนวใจ
เสีย
มึงล้างหน้าแล้ววันนี้
ยัง ถ้าเดิม
เป็นกะ
พูดภาษาไทยไม่ป่องอ่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเลิกกินเหล้า
อยู่อีสานเป็น
กินเหล้าขาวหลายหนังเป็นกะต่อไปจะเป็นฝา
เอาแล้ว ไม่เมาเลยวันนี้ไม่ได้กินเลย
สาธุดมดากมึงโหลดเตยกันมึงเจ้ากินเหล้าได้
ก็ไม่ได้
ไม่กินก็กินนิดเดียวเพลาๆลง เพราะว่าเราใช้เสียงลูก นี่กันได้ของมันบอได้นี่ นี่กันเรามันบอได้นี่
น้ำเปล่า วันนี้ ใครบอกดูเลยวันนี้
เอ๊สั่งจักถ้วย
ถ้วยเดียวค่ะกินน้อย
ค่ะ
แอมแปะดอกเรื่องลูกชิ้น
<laughs> สวยมาก
อันนี้แปลว่าโกหก
ถ้าสวยอยู่อ่ะคือโกหกตอนนี้คือสวยมาก
ปกติแม่ไม่ค่อยพูดว่าสวยมากไงมันจะเป็นแบบเอ๊ะ อะไรนี่ไงคะนักร้องใหม่
กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เศร้าไข่เหรอวะลูก
อันเสียงเมิมๆค่ะแต่มาเศร้าไข่แล้วค่ะ
แม่คือตอนนี้มันไข่น้ำกันเบอร์ทุกคนมันเลย
ขนาดไอ้ไม้มาเลยอยู่น้ำห้ามันยังไข่
ไข่
แม่หนูเป็นไข่วะสันมาหอด
ตอนนี้
นักร้องใหม่
ตอนนี้คือไข่ทุกคนไม่รู้ว่าคนใดบ่ไข่แน่
เป็นจังไดเดินสายกับแสงทองฟินแลนด์
ม่วนค่ะ
เคยปกตินะเคยเป็นออกเดินสายแบบนี้ไหม
ยังไม่เคยค่ะเป็นเทื่อแรกค่ะ
มีต่อไปลองน้ำเวที่ธรรมดารับเชิญหลักการน้ำผับเป็นบอ
แมนค่ะ
แต่ว่าเดินสายกับวงแยงสิบ่เคยเป็นบอ
แมนค่ะ
เทื่อแรกมันบอนี่
แมนค่ะเทื่อแรกค่ะตื่นเต้นค่ะ
เมื่อแรกขึ้นเวทีเห็นได้ชัดเลยว่าตื่นเต้น
แมนค่ะ
เสียงแบบสั่นเลยค่ะเมื่อวานนี้
มันนี่กับไข้ขึ้นแน่ค่ะ
มันดีขึ้น
ค่ะ
ยางจับกันมาบางหันจะไผสิเบิงไผกันยังว่า
งง
ห่านคางเดียวกันพร้อม
น้ำตาล
น้องขึ้นเวทีใหญ่ครั้งแรกนะคะ เป็นจังไดเป็นตายูเดี๋ยวเพราะ3 ปีบ่
อยู่ได้ค่ะอยู่ถึง3 ปีแน่นอนค่ะ
อันนี้ผู้เฒ่าเขาเห็นเส้นปีต่อปีแล้วนี่
วะ
จ้า
เริ่มกินนักอะ
ผู้เฒ่ากับ จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้
<laughs> อย่านะหมีน้อยร้อยชุดด้วยนี่
ว่าไข่จ้าตอนนี้แบบร่างกายทึกมากเลย
อืม
อีหลีแล้วถึงอีหลีพี่น้อง ตอนนี้ก็ ปีหน้านี่ก็สิเบาบางเนี่ยเพราะว่าได้ไม้กับได้อัน แน่นมาซอยพี่หมีเนาะ ช่วงอันมาเลยตีช่วงหยังก็สิเป็นแน่นไปยั่งให้ ช่วงล่ำก็สิไอ้ไม้มายั่งซอยกับพี่หมี
เอาไม่ว่าอยู่หรือว่าพี่มีเท่า
ปีหน้านี่คือส่งเพลงที่อลังการมากนะคะใครอยากได้โชว์ที่อลังการส่งเพลงที่ยากๆนะคะ
ส่งเพลงที่ยากๆไปเลยแล้วให้นักดนตรีจมเป็นแถวไปเลยจ้ะ
เป่าสีเพลงกับเป่าสีเพลงเลยบอกแม่เรื่องเลี่ยงกันนะนักร้อง 10คนนะ
ส่งมาเลยค่ะ
เป่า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 อาจารย์นะไงตึ้มค่ะ
ส่งมาเลยค่ะ
เบิร์แห้งก่อน
อาจารย์นะบ่มีแห้งเป่า
ลงไปเลยจ้า
เอาเพลงที่คือเพลงเดียวที่จะทำให้เราดีที่สุดก็คือช่วงคอนเสิร์ตช่วงเดียวเท่านั้น
สนิทกับก็เกิด
เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เจ้าของได้โชว์
คือเอาขึ้นรถสไลด์ไงไปก่อนนะ
เหมือนนั้นไง เหมือนตอนนั้นอ่ะ
คือธรรมดาเนี่ยเราก็ร้องธรรมดาอยู่แล้วเราไม่ได้เต้นไม่มีโชว์ไม่มีอะไร เพลงที่เหตุจะเหตุให้เขาเกิดก็คือช่วงคอนเสิร์ต
เกิดอยู่นะเหมือนเพลงอันนั้นน่ะตอนนั้น ที่แม่ยุ้ยร้องอ่ะปล่อยน้ำชนะน้องน่ะเกิดมากเป็นเพลงที่แบบ
ตอแหลแล้วหนูอ่ะ
ไฟดับเลยแน่นอน
เอามันเกิดจริงๆนะแม่คือแบบทุกคนแบบต้อง
เห็นบอพี่มีเวลาแล้วร้องเพลงโชว์แล้วเฮ็ดได้ดีเด้อ
ก็คือแม่พญาเลยนะ
แม่พญาอีหลีพี่มีนี่ ไว้ไผเอาอยู่
พอหนูก็จังรูปนกเนี่ย
ขนาดแพ้วพ้าวกับคือถ้าเพลงไหนที่เป็นโทนเสียงหวานเนี่ย แพ้วพ้าวกับบริสูพี่มีเด้แต่ว่าถ้าโทนเสียงสูงนี่ต้องมอบให้นางผู้เดียว
แม่จะบอกว่าเพลงแฟนเก่ากับใจว่าพี่มีลองดูสิลองไห้ดิ คือมันอินมากเลยอ่ะคือพี่มีร้องแบบ อีหลีพี่มีร้องแบบเขาถึงอารมณ์มันเศร้าอีหลีจังใช่ไหมเนาะ
มีอดีตหรือเปล่า
โอ้
อยากบอกเลยนะคะว่าปีหน้าเนี่ยนักร้องต้องเต้นกับแดนเซอร์นะคะคอนเสิร์ตช่วงท่อนฮุกตรงกลางนะต้องเต้นกับแดนเซอร์
มันบ่ออก
เหมือนคอนเสิร์ตใหญ่นะคะ
งานถนัดพี่เขาเลยนะ
จะได้ทำการบ้าน
พี่เขาเต้นเก่งมากเลยอ่ะ คือแบบเต้นแบบ
เนาะ
ขนาดเดือนนี้ว่าบ่รับงานนะนี่
แม่
งานจนล้นฮอดสิ้นเดือนค่ะ
บ่รับงานอีหยังมือวางแทบแบบ
บ่รับงานแพ้วผ้าว่า
คือจังมือวางเสาร์อาทิตย์
ขนาดว่ามารับได้เนี่ย
เออ
มันรับงาน3 วัน
ทีมสาวๆนะครับ
เรื่องยังกะยา คนรักน่ะต้อง เซฟด้วยอย่ารับโดนโดน
อีนาเขาภาคอีสานซีภาค กลางซีค่ะบ่โดดเพราะว่าเวทีอ่ะ
มันเลื่อนไปทันอยู่แล้วไม่ดี
เวทีน่ะอยู่กรุงเทพอยู่แถวกรุงเทพระยองคือหน่วยหนึ่งแต่แถวบ้านเท่าหน่วยหนึ่งเพราะว่าฉากเวทีเอา2ชุด เจอความอลังการเลยค่ะ
คนเล่นข้างในบ่
สาวแพ้วพราวมาแล้ว
คนเล่นกันไปข้างในบ่บ่ตกดอก ได้นะ บึ้มนี่กำลังมา
ตกยังไงแม่แรง
แพงนี่
ไม่ไหน
ตกยังไงคะแม่แรงนะคะ แม่แรงประจำวงนะพี่น้องนี่ มื้อนั้นไปฮอดบางพี่คอย
ไปสั่งเนี่ย
มื้อนั้นไปฮอดบางพี่แพ้วพราวบ่ลงเหยียบพื้นดินซื่อๆคันแพ้วพราวลงเหยียบพื้นดินปั๊บฝนเศร้าตกโลดมื้อนั้น
ไปซื้อเรือบ่
เห็นว่าฉันลงเวทีฝนตก
กันนั่นล่ะกันยังว่าเธอแม่แรงอันดับหนึ่ง
เออไม่อีกแล้วเม็ดนึง
<laughs>
นี่ดิ
สิมาตกหยอกให้หยังหนู
บอกเลย
เป็นไงลูก คือกินหลายแท้ หมายถึงว่ากินยานะ บักเตยตื่นยุบเลยว่าคือกินหลายแท้
มันหลายมือมันสาม
มึงกินแล้วมึงจะอาบน้ำนี่ พี่น้องมึงเหือมัน นี่คือปากแก้ม โอเคนะฮะเดี๋ยวทีมงานเราก็จะเติมพลังแล้วก็เดินทางต่อเจอกันที่
เฮ้ยนี่เด้เนี่ย ตามไป
อุดรธานีค่ะ
ไปเอาไปเอา